ถ้าหากคุณเกิดทันยุค PS2 คุณคงจะได้ยินชื่อเกมเหล่านี้ใช่ไหมครับ ทั้ง RE4 God of War 2 Devil May Cry 3 และ Shadow of the Colossus เกมที่ผมพูดมาเนี่ยผมเคยเห็นผ่านตามาหมดเลย ผมมีน้าข้างบ้านคนหนึ่งที่รู้จักกับครอบครัวผม เขามีเครื่อง PS2 และผมก็ชอบไปดูเขาเล่น ซึ่งจริงๆ ตอนนั้นผมก็มีเครื่องแล้วเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เกมที่ผมมีจะเป็นเกมสำหรับเด็กมากกว่า มันจะมีอยู่เกมหนึ่งที่ติดตามผมไม่แพ้กับเกมที่ผมกล่าวมาก่อนหน้า มันมีทั้งความโหด ความเลือดสาด มาพร้อมกับฉากกลายร่างที่ดูเกินคำว่าเจ็บไปแล้ว และผมขอเชิญชาวแชททุกท่านเข้าสู่เล่าเหลาเกม Altered Beast ก่อนจะเข้าเนื้อหาหลัก ผมจะพาไปรู้จักกับเกมนี้ก่อน Altered Beast เป็นเกมรีเมคของเกมในชื่อเดียวกันที่วางจำหน่ายในปี 1988 ที่ลงให้กับเครื่อง Sega Genesis ต่อมาในปี 2005 Sega ได้ทำการรีเมคเกมนี้เพื่อลงให้กับเครื่อง PS2 โดย gameplay และ setting จะต่างจากภาค 1988 อย่างสิ้นเชิง ในภาคต้นฉบับฉากจะเซตอยู่ในยุคกรีกโบราณ gameplay จะเป็นแบบ side scrolling ส่วนภาครีเมค setting จะอยู่ในยุคปัจจุบัน และมีความเป็นวิทยาศาสตร์แบบเต็ม steam และเนื้อเรื่องก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับภาคปี 1988 เลย จริงๆ มันควรจะเป็น reboot มากกว่าแต่ในวิกิมันเขียนรีเมคอะ gameplay ก็เปลี่ยนจาก side scrolling มาเป็น third person action adventure beat 'em up แทน และมีความโหดกว่าต้นฉบับหลายเท่าตัว จุดเด่นของเกมนี้ก็คือ การที่เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้หลากหลายชนิด โดยเริ่มมาเราจะแปลงร่างได้แค่ตัวเดียว และจะปลดล็อกไปเรื่อยๆตาม progress ของเกม แต่ละตัวก็จะมีพลังธาตุ moveset และความสามารถเฉพาะทาง ไว้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ เช่นเวนดิโกจะไว้ใช้ยกของหนักที่ขวางทาง Merman ไว้ใช้สลับฉากที่เราต้องลงน้ำ โดยเกมนี้จะมี Beast ให้เราแปลงร่างอยู่ 6 ตัวหลักๆ และมีโบนัสอีก 3 ตัวไว้ให้ปลดหลังจบเกม สิ่งที่เกมนี้ทำให้ผมติดตามเลยก็คือ ฉากแปลงร่างที่ดูโหดมาก ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมยังอนุบาลอยู่เลย แต่แปลกตรงที่ผมไม่ร้องไห้ หรือแม้แต่กลัว ทุกวันนี้ผมก็ยังงงตัวเองอยู่ และทุกครั้งที่เราแปลงร่างเกมก็จะขึ้นฉากแปลงร่างมาให้ดูทุกครั้ง แต่เราก็สามารถกด skip ได้ แต่ก็ต้องมานั่งกดข้ามทุกรอบนะการที่เราอยู่ในร่าง Beast ได้ เราต้องใช้พลังงาน โดยเกมจะใช้ชื่อว่า Spirit Energy จะเป็นของเหลวสีเขียวที่ drop จากศัตรู หรือจะใช้ร่างคนดูดจากตัวมันเลยก็ได้ ถึงแม้ว่าถ้าดูจะเหมือนจับไข่ก็ตาม แต่ก่อนจะดูดได้เราต้องโจมตีมันระดับหนึ่งก่อน ถ้า Spirit Energy หมดเราก็ยังสามารถอยู่ในร่าง Beast ได้ แต่มันจะใช้ค่า HP ของเราในการอยู่ในร่าง Beast แทน ต่อจากนี้ผมจะเรียก Spirit Energy ว่าน้ำเขียวแทนนะ การฟื้นฟู HP จะมีอยู่ 2 วิธี วิธีแรกก็คือการฆ่าหรือดูดจากศัตรู แต่โอกาส drop ยากมาก แถมแม่งให้น้อยด้วย วิธีที่ 2 คือฟื้นเลือดจากจุด save แต่จะใช้ได้แค่ระดับ Easy กับ Normal Easy จะเพิ่มทั้งเลือดทั้งน้ำเขียว ส่วน Normal จะเพิ่มแค่เลือด แต่ Hard จะไม่ฟื้นฟูอะไรให้คุณเลย Objective ของเกมนี้ทั้งเรียบง่ายและซ้ำซาก มันจะมีหมอกกั้นทางไปต่อของเราอยู่ เราต้องจัดการกับศัตรูที่มีออร่าไฟสีฟ้าตามกำหนด ซึ่งเกมจะเรียกพวกมันว่า Gatekeeper เราต้องจัดการมันทั้งเกมเลย ช่วงแรกๆจะน่ารำคาญหน่อย เพราะเกมจะให้เราฆ่าพวกมันเยอะมาก ถึงแม้ว่าเกมมันจะไม่บอกให้เราไปไหน หรือทำอะไร แต่ยังไงทางไปต่อก็มีอยู่แค่ทางเดียว ต่อให้ถ้าหลงก็คงหลงแค่แป๊บเดียว เพราะว่าเกมมันจะบล็อกทางมาให้เราไปต่อ เพื่อให้เราปลด skill หรือปลดล็อก beast ตัวใหม่ก่อน การปลด skill และปลด beast ตัวใหม่ จะได้จากการฆ่าบอสในเกม เกมจะแบ่ง area เป็นหมายเลขต่างๆ ให้เรานั้นเดินไปตามลำดับเลย คุณจะสามารถจบเกมได้อย่างแน่นอน และคุณก็ต้องฆ่า Gatekeeper เปิดทางไปต่อ สู้กับบอส เอา skill ใหม่ ฆ่า Gatekeeper อีก สู้กับบอส เอา beast ตัวใหม่ แล้วก็ไป area ต่อไป วนอย่างนี้จนจบเกม ศัตรูในเกมนี้ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญตอนที่พวกมันอยู่กันเป็นฝูง เพราะอะไรน่ะเหรอ ถ้าพวกมันล็อกคุณได้เมื่อไหร่คุณเตรียมตัวโดน stun lock ได้เลย เพราะทุกครั้งที่เราโดนโจมตีตัวเราจะชะงักไปแป๊บหนึ่ง และระหว่างที่ชะงักเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากรอแอนิเมชันชะงักเสร็จ และเราก็ไม่มี iframe และศัตรูจะโจมตีตอนที่เราชะงักได้ด้วย และส่วนใหญ่มันไม่ได้ตีแค่ตัวเดียว มันจะรุมตีจนกว่าตัวคุณจะเด้งขึ้นฟ้าศัตรูตัวเล็กๆสามารถตบมิโนทอร์ที่มีน้ำหนัก700กว่ากิโลปลิวได้อะคิดดู และศัตรูตัวเล็กที่สามารถบล็อกการโจมตีของหมัดเยติได้ ทั้งๆที่ตัวแม่งก็เท่ากับกำปั้นของเยติ แต่แม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยและที่ยิ่งตลกยิ่งกว่านั้นคือ beast ทุกตัวที่เราสามารถแปลงร่างได้ยกเว้นมิโนทอร์ไม่สามารถป้องกันได้กลิ้งหลบก็ไม่มี และมึงจะเว้น L2 R2 ไว้ทำหาอะไร ระบบล็อกเป้าก็ไม่มี การที่คุณตีศัตรูไม่โดน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะตอนที่เราต้องยิงศัตรูจากระยะไกล เราต้องหันหัวเล็งเอง และภาวนาให้มันโดนสักที แต่ยังดีอยู่อย่างหนึ่งคือ projectile ที่เรายิงออกไปจะเลี้ยวเข้าหาศัตรูเอง และศัตรูบางตัวแม่งก็อึดแบบปัญญาอ่อนเลย การสู้บอสก็bullshit ไม่แพ้กัน คุณจะตายกับมันอย่างน้อย 1-2 ครั้งเพราะบอสบางตัวทั้งพลังโจมตีกับความเร็วนั้น unbalance โคตรๆบวกกับทั้งการควบคุมของเราที่ควบคุมยากในบางตัว จะโจมตีก็ลำบากพอๆกัน มันจะทำให้คุณหัวเสียได้ไม่ยากเลย และ iframe ของบอสแม่งเยอะมาก iframe เยอะไม่พอ แม่งมีช่วงที่ damage ตีเข้าน้อยด้วย โดยตัวมันจะกลายเป็นสีแดงบ่งบอกว่ามันกำลังจะโจมตี ซึ่งมึงล้มแน่นอน และ damage ที่เราทำกับตัวมันจะลดลง คุณต้องรอให้ตัวมันหายแดงก่อน ถึง damage ที่เราทำจะแรงปกติ และถ้ายิ่งต้องสู้กับบอสใต้น้ำนะนรกดีๆเลย แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง และส่วนใหญ่ตอนที่เราสู้บอสก็จะมีพวกลูกกระจอกโผล่มาด้วย เพื่อให้เราฆ่าพวกมันเอาน้ำเขียว ถ้าคุณเผลอโดน stun lock และบอสมันตัวแดงเนี่ยเตรียมใจรอไว้เลยว่ามึงโดนแน่ๆถ้าหากคุณตายแล้วก็เกมก็จะพาคุณกลับเข้าหน้าเมนูของเกมทันที ใช่ครับ เกมเชี่ยนี่ไม่มีระบบ checkpoint คุณต้องโหลด save อย่างเดียว save ไว้ล่าสุดตรงไหนก็เล่นต่อจากตรงนั้นแหละ ทั้งการออกแบบ boss fight การ stun lock และการเด้งกลับหน้าเมนู มันจะทำให้คุณหัวร้อนแน่นอน แต่อย่างน้อยจุด save ส่วนใหญ่มันก็อยู่หน้าห้องบอส ถ้าคุณเห็นจุด save ก็เตรียมใจรอไว้เลยว่าต้องสู้บอสแน่ๆ การอัปเกรดในเกมนี้จะมีแค่อัพท่า moveset และปลด skill ใหม่ การอัปเกรด moveset จะทำได้การฆ่าพวก gatekeeper มันจะ drop genome สีส้มออกมา แล้วดูดเข้าตัวเราแบบ auto และบอสบางตัวก็จะ drop genome สีฟ้า จีโนมสีฟ้าจะเป็น skill ใหม่ เป็นในทั้งการผ่านฉากและการโจมตี แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ในการผ่านฉากมากกว่า เราจะสามารถอัปเกรดได้เฉพาะตอนที่เราอยู่ในร่างมนุษย์เท่านั้น และมีศัตรูที่เป็นพวก unique จะซ่อนอยู่ตามฉาก ซึ่งผมบังเอิญมาเจอมันตัวหนึ่งในช่วงท้ายเกม แต่ผมไม่สนใจ เพราะกูอยากเล่นให้จบแล้ว ถ้าหากฆ่ามันได้ มันก็จะให้แต้มอัปเกรดแบบพิเศษมา ซึ่งเอาไว้ใช้อัพความแรงในการโจมตีของเรา ความยาวของเกมนี้จะไม่ยาวมาก เต็มที่ 5 ชั่วโมงก็จบแล้ว ถ้าคุณไม่ตายเลยนะ แต่ผมเล่นเกมนี้ไปประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง เพราะกูตายบ่อย อ๋อ และผมลืมพูดถึงการควบคุมมุมกล้องเลย มันช้าและ invert ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง และคุณไม่สามารถปรับอะไรมันได้เลย แต่ก็สามารถกด L1 เพื่อ reset มุมกล้องได้ การเล่าเรื่องของเกมนี้ค่อนข้างเข้าใจง่าย และเราจะรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไปพร้อมกับตัวเอก เพราะว่าตัวเอกนั้นความจำเสื่อม ตัวเกมจะค่อย ๆ เฉลย หลังจากที่เราได้ beast ตัวใหม่มา และคุณไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าทำไมเราไม่เคยรู้ชื่อตัวเอกเลย เพราะในตัวละคร เพราะตัวละครในเกมมันไม่พูดชื่อเรา เรียก you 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 อย่างเดียวจนผมต้องไปนั่งหาในวิกิแฟนดอมว่ามันชื่ออะไร Protagonist ของเราจะมีชื่อว่าลุคคัสเตอร์ที่หน้าตาคล้ายกับคราวเซอร์และทรงผมที่เหมือนเวอร์จิล โดยเริ่มเรื่องมาจะมีนักบินอยู่ 2 คนกำลังฟังข่าวจากวิทยุที่รายงานว่า Forest City ได้มีหมอกบางอย่างปกคลุมไปทั่วเมือง และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่อันตราย พวกเขากำลังขนส่งอะไรบางอย่าง โดยการบินผ่านเมืองนั้น และจู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดโจมตีฮอของพวกเขาจนตก แน่นอนว่าตายห่ายกลำยกเว้นลุคที่นอนอยู่ในกล่องนั้น และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลุคความจำเสื่อม ลุคจะตื่นขึ้นมาและพูดว่าฉันอยู่ไหน แล้วก็เดินไปเจอกับ briefcase ที่มีเอกสารอยู่ข้างใน เกี่ยวกับโปรเจกต์ Altered Beast ระหว่างที่กำลังดูอยู่ก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาจะทำร้ายลุค และหลังจากนั้นพี่ชายก็ได้กลายเป็นอัลฟาวูฟพอต่อสู้ไปสักพักลุคก็ล้มลงไป แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอบอกว่า Beast ที่เราแปลงร่างอยู่กำลังควบคุมจิตใจของเรา และเธอฉีดยากล่อมประสาทเพื่อให้เราคืนร่าง ลุคจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา และถามผู้หญิงคนนั้นว่าเธอเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะแปลกใจนิดหน่อยที่เราจำอะไรไม่ได้ เธอจะบอกว่าการแปลงร่างทำให้เกิดความเครียดที่เปลือกสมอง ซึ่งอาจจะโดน Beast ที่เราแปลงร่างควบคุมจิตใจได้ ลุคจะสงสัยว่าบ่นอะไรของมึง เธอจะตอบว่านายเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าฉันพูดเรื่องอะไร แล้วก็เดินจากไปปล่อยให้ลุคกับผู้เล่นนั้นงงแดก
Wait! Damn.
พอฟื้นขึ้นมาแล้วให้เราเข้าไปที่โบสถ์ใน area 1ก่อนเข้าโบสถ์เราต้องจัดการกับ Gatekeeper 3 ตัวก่อน ที่แม่งทั้งกันทั้งอึด พอเข้าโบสถ์แล้วเราก็จะจัดการกับ Gatekeeper จนไปถึงห้องบอส บอสตัวแรกสู้ไม่ยากครับ แค่ระวังตอนมันตัวแดงแค่นั้น พอสู้ชนะเราก็จะได้ Beast ตัวใหม่มา โดยการดึง genome chip ที่อยู่ในตัวมัน เอาออกมากิน เกมก็จะมีcutscene flashback ให้ดู ลุคกำลังฟัง brief เกี่ยวกับภารกิจที่เขาเข้ามาทำในเมืองนี้ โดยชายจาก Men in Black จะให้เราไปสำรวจที่ Research Facility เพื่อ confirm สถานะของดรเอริกและทีมวิจัยของเขา โดยการส่งเราเข้าไปคนเดียว เพราะว่ามีแค่เราที่ไม่ได้รับผลกระทบต่อ Genome Mist Genome Mist ก็คือหมอกที่ปกคลุมเมืองนี้นี่แหละครับ พอเราได้ Merman มาแล้ว ผมแนะนำให้ใช้แต้มอัพทั้งหมดที่มี อัพสี่เหลี่ยมให้หมดเลยครับ มันจะดีต่อตัวคุณมาก เพราะ fire rate ตอนที่มันไม่ได้อัพแม่งอย่างกาก ให้เราว่ายกลับไปที่จุด start point แล้วเข้าสู่ area 3 ผ่านทางน้ำ บอกเลยว่า sequence ใต้น้ำมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมาก ปัญหาหลักๆอยู่ที่การควบคุม คุณจะต้องกด X และดัน L3 ค้างไว้ในการเคลื่อนไหวไปทิศทางต่างๆ ถ้าคุณจะขึ้นสู่ผิวน้ำคุณต้องอยู่กับที่และกด X ค้างไว้ ถ้าจะดำลงคุณต้องไม่กดอะไรเลย ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะตกเป็นเป้านิ่ง และการโดนศัตรูรุมใต้น้ำมันไม่ใช่เรื่องตลกเลย และอย่าลืมที่จะหมั่นใช้สามเหลี่ยมด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวล่อศัตรูให้เรา พอว่ายมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอกับบอสจระเข้ ความยากมันอยู่ที่การควบคุมของเรา และความเร็วของมัน ที่เร็วกว่าเราหลายเท่า หลังจากฆ่ามันได้ เราก็จะได้skill กระโดดสูงของ werewolf มา ไว้ใช้ทั้งการผ่านฉาก และโจมตีตัวที่อยู่สูงกว่าเรา จากนั้นให้เราเข้าไปที่area 4ฆ่า Gatekeeper เปิดทาง และสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง phase แรกจะสู้ใต้น้ำซึ่งไม่ค่อยยากเท่าไหร่ มั้ง phase 2จะต้องใช้ werewolf กระโดดใส่มัน และพยายามอย่าโจมตีมันตอนที่ตัวแดง นอกจากจะตีเข้าเบาแล้วแม่งยังจะมีiframe และยังโจมตีใส่เราได้อีก พอสู้ชนะเราก็จะได้ Beast ตัวใหม่มาเวนดิโก้ เป็นเยติธาตุน้ำแข็งที่ยกของหนักอย่างพวกหินยักษ์และสร้างรถได้ flashback รอบนี้จะเล่าถึงการประเมินร่างกายของลุคโดยดรเอริกที่หน้าคล้ายกับวิลเลียมเบอร์กิน และบอกว่าเรานี่แหละคือสุดยอดจีโนมไซบอร์กจีโนมไซบอร์กอธิบายง่ายๆเลยก็คือทหารที่แปลงร่างเป็น beast ได้เหมือนกับเรานี่แหละครับ ให้เรากลับไปที่ start point แล้วยกหินที่ขวางหน้า area 5 ออก แล้วก็เดินเข้าไป area นี้จะเป็นเมืองใหญ่ map ค่อนข้าง map ค่อนข้างกว้าง map ค่อนข้างกว้างเอ้ย
แมปค่อนข้างกว้าง
และเราต้องจัดการ Gatekeeper มากกว่า 10 ตัว ที่กระจายอยู่ตามเมือง ถ้าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ให้กด R1 เปิด map ดูครับ เกมจะบอกเป็นจุดสีฟ้าใหญ่ๆ พอเคลียร์ Gatekeeper จนหมด คุณต้องไปสู้กับบอส บอสตัวนี้ต้องใช้เวนดิโก้ยกรถปาใส่มัน ความยากจะอยู่ตรงที่เราช้ามันเร็ว กว่าจะยกกว่าจะปาได้ มันปาซากรถใส่เราก่อน และการจะปามันให้โดนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องการระยะและหันหัวให้ถูกถึงจะปาโดนมัน และต้องใช้ความอดทนสูงมาก พอฆ่ามันได้ เราก็จะได้ skill ไว้สร้างน้ำแข็ง เพื่อโยนใส่ศัตรูสำหรับเวนดิโก้ จากนั้นให้เราไปที่หน้าห้าง โดดขึ้นรถเมล์ใช้น้ำแข็งปาใส่ Gatekeeper ที่อยู่ด้านบน ถ้าคุณปาไม่โดนไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะกูก็ปามันไม่โดนเหมือนกัน หลังจากที่เข้าห้างมาได้ เราต้องจัดการกับ Gatekeeper ทั้ง 3 ชั้น ซึ่งรวมๆแล้วมีทั้งหมด 22 ตัว นี่เป็นฉากที่ผมเกลียดที่สุดเลย ผมเกลียดที่ต้องมานั่งทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเยอะๆ หลายๆ รอบ พอฆ่าพวกมันครบ22 ตัว คุณก็ต้องมาสู้กับบอส อีกแล้ว phase แรกที่ว่ายากก็ไม่ยากเท่า phase 2มันจะโดดขึ้นหลังคาที่ลานสู้บอสกว้างมาก และมันจะบินไปบินมาตลอด มีอยู่ 2 วิธีที่จะสู้กับมันครับ 1. ใช้ werewolf กระโดดสูงใส่มัน 2. ใช้เวนดิโก้ปาน้ำแข็งให้โดน เพราะฉะนั้นคนที่มาเล่นตามก็สู้ๆนะครับ หลังจากที่ฆ่ามันได้เราก็จะได้ beast ตัวใหม่มา การูด้านกอินทรีธาตุลมมันคือนกอินทรีใช่ไหม ส่วน flashback จะเล่าถึงเอลิกที่ทดลองใช้ genome mix กับสัตว์ เมื่อสิ่งมีชีวิตสูด genome mix เข้าไป เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั้นจะกลายพันธุ์อย่างรวดเร็วและดุร้ายขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมสิ่งมีชีวิตในเมืองนี้ถึงกลายพันธุ์กันหมด จะมีแค่คนที่เป็นจีโนมไซบอร์กที่ไม่ได้รับผลกระทบจากหมอกนี้ พื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็น area 7อยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถบินไปลงตรง area ไหนก็ได้ เจ๋งใช่ไหมล่ะสำหรับยุคนั้น ให้เราบินเข้าไปที่ area 8 พอบินเข้าไปแล้วก็จะมี cutscene เปิดตัวตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าแบรดเขาเป็นจีโนมไซบอร์กคนแรกที่ไม่ชอบขี้หน้าเราด้วยเหตุผลบางอย่าง หลังจากดู cutscene เสร็จรู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรต่อ สู้บอส บอสตัวนี้ไม่ยากมาก หลบให้ดี แล้วยิงให้โดน พอฆ่ามันได้แล้วก็จะได้ skill สำหรับการูด้าไว้ใช้พุ่งชนใยที่ขวางทางอยู่ และจากนั้นคุณก็จะไม่ได้ใช้มันอีกเลย จากนั้นให้บินกลับไปที่ area 7แล้วบินลงไปที่จุด checkpoint และเราก็จะเจอกับผู้หญิงในต้นเกมอีกครั้ง เธอจะพูดถึงเกี่ยวกับโปรเจกต์ Altered Beast คือการทดลองลับที่ได้งบสนับสนุนโดยกองทัพ เป้าหมายของโปรเจกต์นี้คือ การสร้างจีโนมไซบอร์กที่สามารถดูดซับพันธุกรรมของสัตว์ต่างๆ เข้าสู่ DNA ของตัวเรา เพื่อเอาความสามารถของสัตว์มาใช้ในการรบ และเราก็คือตัวทดลองที่ประสบความสำเร็จ นั่นเป็นในบทที่เราแปลงร่างได้หลายตัว และเธอยังได้บอกอีกว่า แบรดนี่แหละที่เป็นคนปล่อย Genome Mist เข้าสู่ตัวเมือง และแบรดก็ยังตามหา genome chip ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ เราจึงต้องมาหยุดมัน ก่อนเธอจะไป เธอจะแนะนำตัวกับเราว่า เธอชื่อแอนนาสเตเชียแต่ผมจะขอเรียกเธอว่าแอนนาแล้วกัน เพราะชื่อแม่งอ่านโคตรยากเลย ต่อมาให้เราเดินเข้าไปที่ area 9 และทำอย่างที่เคยทำมานั่นก็คือฆ่า Gatekeeper แล้วไปต่อ แต่ก่อนที่จะเข้า area 10 จะมีเยื่อหุ้มขวางทางเราอยู่ ซึ่งเราต้องฆ่าบอสเพื่อปลด skill ใหม่ให้กับ Merman ที่เอาไว้ใช้ทำลายเยื่อหุ้ม ห้องบอสอยู่ไม่ไกลมากครับหันขวาไปก็เจอแล้วและบอสตัวนี้นี่แหละ มันจะทำให้ผมกลายเป็นบ้า มันเป็นหนึ่งในบอสที่ผมตายบ่อยที่สุด ทั้งความเร็วความแรงในการโจมตีของมันเวอร์มาก ต่ำมาที่ตัวเรา แค่จะว่ายตามให้ทันแม่งก็ยากแล้ว มันเหี้ยเกินไปไหมอ่ะไอ้เหี้ยมึงมีจังหวะอมตะแต่กูไม่มีไงเหี้ยกูโดน stack เอาอย่างเดียวเนี่ยหยิบแม่ตายบ่อยจนผมคิดที่จะ new game ใหม่ กดโหมด easy มาเล่น แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะกูเล่นมาเกินครึ่งเกมแล้ว พอฆ่ามันได้แล้ว อัพ skill ทำลายเยื่อหุ้ม แล้วเข้าสู่ area 10กันเลย พอเข้ามาแล้วให้เดินตามทางมาเรื่อยๆ ไม่ถึง 10 นาที คุณก็จะเจอกับบอสอีกแล้ว บอสตัวนี้จะให้มิโนทอร์ที่เป็นธาตุไฟกับเรามา 2 phase แรกจะค่อนข้างยาก ส่วน phase 3จะง่ายหน่อย แค่ใช้ werewolf วิ่งหลบและหาจังหวะตีมันก็พอ แต่ไอ2 phase แรกนี้แม่งจะตีก็หลบไม่ทัน จะหลบก็ไม่ได้ตีสักที หลังจากที่เราฆ่ามันได้ เราก็จะได้เห็น flashback ที่แบรดกำลังจะหนีไปพร้อมกับ genome chip โดยให้เหตุผลว่าตัวเขานั้นหมดประโยชน์แล้ว เพราะการที่ลุคได้เป็น genome ไซบอร์กที่สมบูรณ์ที่สุด นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แบรดไม่ชอบขี้หน้าเรา จากนั้นทั้งสองคนก็สู้กัน แต่ลุคกลับเป็นฝ่ายแพ้ และแบรดก็พูดว่าทั้งที่ตัวเองแข็งแกร่งกว่าแท้ๆ แต่ทำไมคนในองค์กรกลับถึงเลือกลุคแทนเขา แล้วก็เดินจากไป ต่อมาให้เดินกลับไปที่จุด checkpoint นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารที่พูดถึงเกี่ยวกับ genome chip ที่แบรดตามหาอยู่ นั่นก็คือ Dragon และพูดถึงการพัฒนาขั้นต่อไปคือการสร้าง beast ในตำนาน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร เพราะเกมแม่งไม่มีภาคต่อ ต่อไปให้เดินเข้าไปใน area 11จะมีรถน้ำมันที่รั่วอยู่ ต้องใช้ไฟระเบิดเปิดทาง นั่นก็คือ skill สามเหลี่ยมของมิโนทอร์แต่ว่าคุณต้องรอให้มันชาร์จเต็มก่อน นั่นก็เท่ากับว่าระหว่างคุณรอชาร์จ คุณก็จะเสียน้ำเขียวไปด้วยทั้งที่การโจมตีปกติก็มีไฟออกมาเหมือนกัน แต่กลับใช้ไม่ได้ ต้องพ่นไฟอย่างเดียว อะไรวะ พอเข้ามาแล้วก็ทำเหมือนเดิม ใช่แล้วฆ่าพวก Gatekeeper พอหาทางเข้ามาในโรงงานได้แล้ว เราก็จะได้สู้กับบอส phase แรกจะค่อนข้างเข้าถึงตัวมันยาก แต่เราก็มีหลายวิธีให้เข้าทำเช่นกัน ส่วน phase 2คุณจะต้องแปลงร่างเป็นมิโนทอร์แล้วกด X ป้องกันตอนที่มันกำลังพุ่งเข้ามา จากนั้นมันก็จะล้มเปิดโอกาสให้เราเข้าไปซัดหน้ามัน หลังจากที่ฆ่ามันได้ เราก็จะได้ skill พุ่งชนสำหรับมิโนทอร์เอาไว้วิ่งชนกำแพงเปิดทาง หลังสู้เสร็จก็ทำเหมือนเดิม ทำแบบนั้นแหละครับ แล้วก็ไปสู้บอส คราวนี้เราจะได้สู้กับแบรด แบรดนั้นทำทุกอย่างที่เราทำไม่ได้ นั่นก็คือการบล็อก กลิ้งหลบ และ iframe แต่บอสตัวนี้ถือว่าสู้สนุกที่สุดในเกมแล้ว phase 2แบรดจะขึ้นไปอยู่บนเสาเสาหนึ่ง เราต้องใช้มิโนทอร์พังเสาลงมา หาที่หลบกับจังหวะชาร์จให้ดี พอเราเอาชนะแบรดได้ แบรดก็จะเข้าใจแล้วว่าทำไมองค์กรถึงเลือกลุคลูกจะถามแบรดว่าปล่อย Genome Mist ทำไม แบรดจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนปล่อย แต่คนที่ปล่อยมาก็คือแอนนา และบอกให้ลุคไปหยุดเธอ หลังจากนั้นเราก็จะได้ beast ตัวสุดท้ายดราก้อนมังกรธาตุไฟฟ้า beast ตัวนี้จะเปรียบเสมือนกับปืน BFG นั่นก็คือการล้างฉาก แต่ข้อเสียของมันคือ สู้ในที่แคบลำบากชิบหาย แถมยังเคลื่อนไหวช้าอีก ไม่สมชาติเกิดมังกรเลย แล้วความสามารถอีกอย่างคือ สามารถบินผ่านไฟฟ้าแรงสูงได้ flashback นี้จะเป็น flashback อันสุดท้ายแล้ว โดยเอริกบอกว่าเราบาดเจ็บหนักจากภารกิจล่าสุด เอริกทำการรักษาด้วยการทำให้ลุกกลายเป็นจีโนมไซบอร์กคนที่ 3 และเอริกจะแนะนำให้เรารู้จักกับแบรดและแอนนา ซึ่งเธอเป็นจีโนมไซบอร์กคนที่ 2 นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมแอนนาถึงเดินไปเดินมาในจีโนมมิสได้ หลังจากได้ dragon มาแล้วให้เรากลับไปที่ checkpoint และเดินเข้า Area 13 ใช้มิโนทอร์พังประตูเข้าไป แล้วก็ฆ่า Gatekeeper จนเข้าสู่ Area 14 เราต้องทำลายคอนโซล 4 จุด 3 จุดไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แต่ปัญหามันอยู่ที่จุดที่ 4 ซึ่งเราต้องลงน้ำ รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น กูโดน stun lock ในน้ำอีกแล้ว หลังจากทำลายคอนโซลจนครบ ทางไปเราก็จะเปิด แล้วเราก็จะต้องสู้กับบอสไก่ไม่มีปีก บอสตัวนี้ไม่ได้ให้อะไรกับเราเลย ขวางทางอย่างเดียว phase แรกใช้ dragon บินสูงๆชาร์จสี่เหลี่ยมยิงใส่มันอ้อลืมบอกอัพ skill สี่เหลี่ยมให้เต็มเลยนะครับ OP มาก phase 2ก็เหมือนเดิม แต่แค่ต้องระวังมันโดดใส่เราแค่นั้นเอง พอฆ่าเสร็จก็ไป Area 15 ต่อเลย Area 15 จะมีบอสที่ให้อัปเกรดสลับ dragon แต่บอสตัวนี้แม่งยากที่สุดในเกมเลย พอบอสแม่งบล็อกเก่งมาก และไม่มีการโจมตีไหนของเราเบรกกามาได้เลย ต้องรอจังหวะหลังมันโจมตีเสร็จอย่างเดียว และท่าพุ่งของมันก็ยากที่จะหลบ ถึงเราจะป้องกันได้ แต่เราป้องกันค้างนานไม่ได้ ต่อให้กดค้างมันก็จะปล่อยการ์ดเอง ปัญญาอ่อนใช่ไหมล่ะ วิธีเดียวที่จะทำ damage กับมันได้มหาศาลก็คือ ใช้มิโนทอร์ควิดตอนมันจะกระโดดทับ ผมตายกับมันบ่อยมาก จนผมอยากจะออกไปลง cheat มาเล่น แต่ก็ไม่ได้ลงเพราะกูลงไม่เป็น หลังจากที่โหลด save อยู่10กว่าครั้ง ผมก็ชนะมาได้สักที และเราก็จะได้ท่าปล่อยลำแสงเหมือนในดราก้อนบอลโดยการกดสามเหลี่ยมค้างทำลายหมอกพลังงานสีม่วงออก เราก็จะได้เผชิญหน้ากับ final boss สักที จะจบเกมแล้วเว้ย Final Boss ก็คือแอนนาที่รอเราอยู่ แอนนาเล่าว่าตั้งแต่ลุคได้เป็นจีโนมไซบอร์กเธอและแบรดก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นทันที หลังจากที่แบรดกลายเป็นจีโนมไซบอร์กงานวิจัยก็เข้าสู่phase 2เป้าหมายก็คือการสร้างจีโนมไซบอร์ก Chimera Type ที่รวมจีโนมของ Beast หลายตัวมาไว้ที่คนคนเดียว นั่นก็คือแอนนา แต่ระบบในตัวเธอนั้นมีข้อบกพร่อง จากนั้นโปรเจกต์ก็เข้าสู่phase สุดท้าย ก็คือการสร้างสุดยอดจีโนมไซบอร์กที่สามารถควบคุมจีโนมได้หลายตัว คนคนนั้นก็คือลุคด้วยความอิจฉาของแอนนา เธอจึงปล่อยจีโนมมิสเข้าสู่ตัวเมือง เพื่อให้ทางการส่งตัวลุคมาทำภารกิจ เพื่อที่จะดูดพลังทั้งหมดของลุคมาเป็นของเธอ เพื่อเธอจะได้เป็นสุดยอดจีโนมไซบอร์กตามที่เอริกต้องการ จากนั้นเธอก็กลายร่างเป็น Beast พร้อมกับดูดตัวเอริกและนักวิจัยคนอื่นเข้าไปด้วย บอสตัวนี้มีทั้งหมด 6 phase phase แรกง่ายๆครับ ใช้ dragon ชาร์จสแปมใส่มัน พอจากการ phase แรกได้ ตัวเราก็จะถูกแอนนาดูดเข้าไป แต่ก็ได้แบรดเข้ามาช่วยเอาไว้ พร้อมกับฝากบาดแผลไว้ให้เป็นจุดอ่อน และแบรดก็ถูกโยนอัดกำแพงตายห่าตรงนั้นเลย phase 2ผมแนะนำให้แปลงร่างเป็นเวนดิโก้เพราะทนทานต่อพลังน้ำแข็งโจมตีใส่จุดอ่อน จนเข้า phase ที่ 3 phase นี้ก็เหมือนกับ phase ที่แล้วครับ แค่เปลี่ยนจากน้ำแข็งเป็นธาตุไฟ พอเข้า phase 4 phase นี้จะยากที่สุด แอนนาจะบินอยู่ตลอดให้เราใช้การูด้าสู้กับมัน ถึงแม้ว่าการูด้าจะเป็นธาตุลม แต่แม่งก็ไม่กันลม เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลบให้ดี phase ที่ 5 จะง่ายสุด เราต้องใช้ werewolf กระโดดใส่ท้องมัน 2-3 ครั้ง และ phase สุดท้ายใช้ dragon ทำลายโล่พลังงาน แล้วหาจังหวะปล่อยลำแสงใส่มัน หลังจากที่ชนะแล้วลุคจะเอาศพแบรดมาไว้ข้างๆกับศพของแอนนา และศูนย์วิจัยก็ไฟไหม้ได้ยังไงก็ไม่รู้ และหลังจากนั้นเกมก็จบแบบจบเลย ไม่มีอะไรต่อ ฉากหลัง end credit ก็ไม่มี แต่ก็ยังมี end game content ให้เล่นอยู่คือ Elevator of Doom กับ Boss Time Attack เพื่อปลดล็อก Beast ที่เหลืออีก 3 ตัว Elevator of Doom จะปลดหมีกิสลี่ธาตุดิน Boss Time Attack จะปลดล็อก UWH เอเลี่ยนพลังแรงโน้มถ่วง และเก็บ Data ให้ครบเพื่อปลดล็อก Were Tiger ร่างแปลงของแบรดใครจะตามเก็บก็เก็บไปเลย ไม่มีอยู่แล้วก็อันอะผมมีวิธีปลดล็อกที่ง่ายกว่าคือ Import Save File ผมโหลดมาแค่ลองเล่นพวกนี้แหละ แล้วกูก็จะไม่กลับมาเล่นแม่งอีกแล้ว โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Altered Beast เป็นคลิปแรกเลยที่ได้เล่าเนื้อเรื่องสักที แต่ผมว่าอนาคตต้องปรับวิธีการเล่าเรื่องใหม่แล้ว เพราะว่าผมเล่าแทรกช่วง gameplay เยอะไป อาจจะปรับให้น้อยลงหรือไม่ก็เล่าให้กระชับขึ้น ยังไงก็ช่วย feedback ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนเกมหน้าผมยังไม่รู้เลยว่าจะรีวิวเกมอะไร แต่ก็มีเกมที่อยากรีวิว list ไว้แล้ว โอเค ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับถ้าเกิดว่าวันหนึงมึงสามารถแปลร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้มึงจะแปลร่างเป็นตัวอะไรวะ
เป็นปีศาจ
What the fuck
ปีศาจ Warzone ไอ้เหี้ย สักวันหนึ่ง
เอาสัตว์ที่มีอยู่จริงดิวะ
อะไรอ่ะก็กูเป็นปีศาจ Warzone ไม่ได้เหรอน้อง
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
กูไม่น่าถามเลยยังกูกระโดด
ทำไมกูเป็นปีศาจ Warzone ไม่ได้เหรอ